กราบสบายดีเด้อพี่น้อง มาถึงหม่องทุกบ่อน บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาว กราบสบายดีพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนสาวจ่อยตามเคยพี่น้อง มาเบิ่งห้องน้ำ ช่างกำลังสิมาเฮ็ดมื้อแรกพี่น้อง สิเป็นแนวใด มากับสาวปิ่นพี่น้อง ได้หน่อไม้มาแกงสู่นางกิน และกะสู่ทีมงานกินพี่น้อง และกะขอบคุณเอื้อยใจดีพี่น้อง เพิ่นให้เหมาปิ้งหมูมาสู่ทีมงานกินพี่น้อง
มาอีกแล้วพี่น้อง
มาคู่มื้อพี่น้อง จนกว่าห้องน้ำสาวจ่อย
สิแล้ว
แม่น
ปิ้งหมู ไปกันเลยเจ๊กันแล้วค่ะ
แล้วเบิ่งนำกันพี่น้อง
จ้าเอ
โอ้ สบาย
สบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า
เด้พี่น้อง ได้หน่อไม้มาแกงเฮ้ย ได้หน่อไม้มาฝากสาวจ่อย หน่อไม้บง
จ้า จ้า
เอามาแกง เอามาแกงให้คนงาน สู่คนงานเฮ็ดห้องน้ำกิน แกงหน่อไม้ มันจึงแซ่บ แล้วก็ปิ้งหมู
จะมีเหื่อมีแฮงเนาะ กินแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆ
แม่น
เนาะ
แต่มันเข้าเส้นเข้าเอ็น
แม่น ถ้าเราคันได้สดแกงหน่อไม้ก็สุดยอด
เข้าเส้นเข้าเอ็นเลยนะ
เดี๋ยวดำจะได้อยู่ตรงนี้
ช่างมันกำลังเตรียมสิคดเหล็ก เด้พี่น้อง ช่างมันกำลังคดเหล็ก ปูนพี่น้อง ปูนเฮาก็เอามาก่อน 10 สอบพี่น้อง บ่พอจังว่ากันใหม่ อันนี้บล็อก บล็อกได้จักร้อยเลยเขามาส่ง
150
150
150 เพิ่นว่า
ป้าพี่น้อง สาวจ่อย สาวจ่อย
มันมาตัดลวดเหล็กนี่นะให้
น้ำออกบ่อเลยเฮ้ย
บ่น่ะ บ่เป็นไรเนาะ
ใสงามเลย ก็ดีสาวจ่อยเป็นน้ำสางตักกิน
กินเนาะพี่น้อง
ปกติเขาก็ขุดสางนั่นนี่แหละ แต่ยังน้อยนะพี่น้อง ขุดสางเอาไว้ใส่เอาไว้กิน เด้พี่น้อง บรรยากาศค่ะ อันเด้อ เฮาสิบอกอันเด้ ได้มาแล้วเนาะ โถ เด้พี่น้อง ที่ได้ตามคำขอของ FC เด้อค่ะ จัดให้แม่สาวจ่อยเพิ่นก็บ่ขัดพี่น้อง ว่าแต่ FC บอกมานางจัดให้ เป็นโถนั่งพี่น้อง แต่แบบว่าแบบลานเอา บ้านเฮามันบ่มีชักโครก ยายแล้วก็สิสิ้นเองเลยเนาะยาย มาเถิงไปก็สิสิ้นเอง
กลางไฟ
ไปถ้าจอยดังไพ่แกงหน่อไม้ถ้าจอย
ถ้าลง ลงลงลง
จอยไปดังไพ่แกงหน่อไม้ไป
บอกคลิปไปแล้วลง
เดี๋ยวสั่งหิวได้นี่
จ้า เออมันลง
บ่แต่สั่งแล้วเราก็หิวคือกัน สั่งกำลัง เบ็ดเล็กเนาะ
บิด
อันนี้มันเป็นเล็กไงเนี่ย
ปอบ ในข้าง
เออเล็กปอก
อะไรสักตอนก็ลองดูกัน
อ๋อ ปกติมีขายอยู่แบบนี้
นี่
แต่เราบ่ต้องอัน
เอาตัวเอง
บ่ต้องซื้อ
ไทยผมก็ส่งให้เขาความไทยความฟังบ่ได้
ความพังว่าได้เออเราต้องเห็นเอาเอง
การจะรู้ เขาไงเขาไงคนเดียวเขาจะรู้เพราะว่า
เออยังดีเป็นเห็ดเป็นเนาะ
ไม่
ฮะ
ทำไมของ
อ่า ยายลองนั่งมึงดูดิ <laughs> ลองนั่งสักโค้งดูยาย
พาเรา
เอาหยอกแฟน
ไอ้จ้อย โยนไฟจะถึงยังพติดอยู่ฐานนะ ยังไม่ได้ถึงแหละ
พระเจ้ากำลังสิดังไพ่แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อจ้า
มื้อนี้นางคิโซสีมือ
เอ
เองแกงหน่อค่ะ
อ่ะพักกันยังไปมาปะ
เอามา
เอาเลย
มีเฮามีครบบ่เลยผักกะแยะ
มีอยู่นะฮักกู
ยานาง หน่อไม้
บ่ต้องบ่ต้อง
ปลาแดกเอามาให้เรียบร้อย
ต้องปั่นเนาะตำใส่แล้วเนาะ
ตำสลด
การเป็นน้ำสปอนเซอร์
จังแซ่บ แกงแบบธรรมชาติเลยซะจอย
แม่ แกแซ่บเนาะ
นั่นเขาเจ้าคือถามหมุนแท้นะ
อืม อ่ะใส่
ไปก่อน ไปหายังก่อน
กับไข่พี่น้อง
อืม
กับไข่จ้า
นางดังไพ่กับครัวบ้านๆของนาง
แม่นั่นแหละบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
มันนอกก็มีความสุขแล้วซะจอย
แม่ มันก็แต่มีความสุขแต่ว่ามันมีเงินใช้เอา
โอ้โหทุกแล้วเดี๋ยวนี้โควิดไม่ใกล้อยู่เลย
บ่มีกา
มีคนทุกไป
คือไปวันนี้แหละ
เดี๋ยวกับเออถ้ามีความสุขเดี๋ยวก็เงินก็ตามมาซะจอย
แม่ถ้าทุกคนเป็นความจริงเด้อ
แม่น
น้ำท่าพี่น้องเอ้ย จะสีดำพื้นเนาะ
โอ้ย
พักอันนี้นะเอามาแต่ใส่
ป้าพี่น้อง
โอ้ยเอ้ยตีหูเปิดกันยังคาเปล่า
ได้ใช้
ใส่
พวกเขาย้องนี่ที่ได้นี่คาเปล่า
ไปเอามาปลูกไป
โอ้ยโย
โอ้ยเขาเปิดธรรมศาสตร์น้องอำ
พักธรรมชาติสวัสดีครับ
ซาโบไลพี่น้องซาโบไลได้หน่อไม้
โอ้
มาดิพี่น้อง
มาฝากแล้วก็มาแกงสู่กินอีกน้องอำ
สวัสดีพี่น้องแกงจุกินมากินน้ำพี่น้อง
<laughs>
มากิน
เอามาฝากนะ คุ้มเนาะ ทั้งกินทั้งเอามาฝากพี่น้อง
มากินทำมาฝากพี่น้อง ฮักอะไรนั่น
เด้พี่น้อง หลังจากที่
เป็นนาย
แน่พี่น้องหลังจากที่พื้นนั่งแห้งก็สิสะดวกสบายแน่พี่น้อง
บ่ติดปานใดพี่น้องเอ้ย
ย่างก็บ่ติดปานใดตอนเฮามาครั้งแรกนะเฮาจะได้ถอดรองเท้าย่างพี่น้อง
กินเถอะ
ไปใช้น้องอาม นะสะจ่อยสิโซ่สิมือเองมาสะจ่อย
แม่
แกงหน่อไม้
ตำแล้วแล้ว
ตามแล้วเลยพี่น้อง
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
แซ่บแน่นอนนางว่า
อากาศดีนะมึงนะ
อากาศดี
เพราะว่าบ้าน
แถมบ่แดดไปเนาะ
คือพัดลมเนาะบ้านชาวจอยมันใกล้อันนี้มันลง
แม่
เย็นได้
แท้ของไทยของหน้าพี่น้อง
แม่นพี่น้องวิวงามเด้พี่น้องเห็นบ่ที่เฮาให้พี่น้องเบิ่งประจำ
ก็เท่านี้
เฮามาล่ะเฮาสลาสิถ่ายตรงนี้ให้พี่น้องเบิ่ง พอยังวิวนางกับครัวนางนะโอ้ยได้บรรยากาศพี่น้อง
หญ้าเขาจ่อย
เอออะไรวะ
หน้าคนนะคะนะคะเหมือนทางกระดำแบบว่า ทางหน้าผมเกิดนะ ทากระดำแล้ว
เออนั่นทางไป
นี่มือสุดท้ายนะมืออันมันชิ้นน่ะเด้ เขาบัญชาน่ะนี่นะ
หน่อไม้เฮาโพดแล้วพี่น้องไปเบิ่งหมอหน่อไม้
ที่ได้
ใกล้เลยพี่น้อง โธ่
ออกไปอีกแล้ว
มาพี่น้องรถเพิ่นมาส่งของเพิ่นมาส่ง บล็อกพี่น้อง
ที่เดี๋ยวไว้
แบบ
ยำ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 จ้า
เร็วทันใจ เป่งหมดนะ
บล็อกเพิ่นมาส่งพี่น้อง
ตรงนี่แหละล่อนะ ล่อตรงทางตรง ตำใจเขาเลยนะ
ตรงค่ะตรงเข้ามาค่ะ รถบล็อกมาส่งพี่น้อง อือหืออือหือ เดี๋ยวพี่น้องที่ไปสั่งน้องสาวเมื่อวานเนี่ย
บายดีพี่น้อง ช่วย
ไปดีพี่น้อง
ฮะ ไว้แล้วเนาะ
เอามาเธอเดียวเลยบ่น้อง
น่าอีกร้อยหนึ่ง
ให้อีก 100
ตามสั่งแล้วเนาะตามสั่งรุนเร็วทันใจ
<laughs>
ทันใจ
แม่ยิงกินจะมาทางนั้นเนี่ย
เออสบายดีพี่น้อง
โอ้ยเอาขอโทษลูกล่ะ
สบายดีพี่น้อง
นบมือสิลูกป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
ป้าลุง
โอ้ย <laughs> พันยา
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องคนก็เขาก็ลืมสักไปทางร้านร้านว่าให้แม่เออคิงสักกล่องมาเฮาแนวอยากสบายดีเนาะ <laughs> ลูกสั่งบล็อกนี่กันเนาะก็สลัดค่ะ อันนี้ได้สะ ลูกไม่ค่าว่านี่
ลูกไม่ค่าไปน้ำ <laughs> จนมา
ลูกไม่ค่าขายปูนหักไปน้ำไม่ค่าขายบอก
มีเขากันนั่นแหละค่ะ
สำหรับคลิปนี้ฮักกสิลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้เกาเหลาในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
จ้าอย่าลืมส่องน้องอ้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สัจจะเลยจ้า
<laughs>